สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ ช่วงนี้นะท่านผู้ชมเราก็จะมีสมุนไพรดีๆมาบอกแต่ก็นะครับเป็นสมุนไพรทางเลือก เป็นสมุนไพรที่อยู่คู่บ้านคู่เรือนท่านผู้ชมทำไมโจถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นสมุนไพรที่นะครับหลายๆคนต้องร้องอ๋อนะครับร้องอ้อเลยก็คือเขยตายแม่ยายปรกท่านผู้ชม วันนี้เราจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับ ปลาดุกตอดนะท่านผู้ชมปลาขยงปักมือ ระหว่างปลาดุกตอดกับปลาขยงปักมือเนี่ยช่วงนี้นะครับก็คือว่าคนก็หน้าฝนก็ไปหาปูหาปลานะครับ แล้วโดนนะครับ ปลาดุกตอดมือนะครับก็คือแทงเข้าบริเวณเนื้อบริเวณมือหรือเท้าแขนของเราก็แล้วแต่ท่านผู้ชมถ้ามันโดนปักที่ตรงบริเวณนะครับก็คือว่าต่อตรงบริเวณนะครับแหลมคมๆที่อยู่ตรงเหงือกเนี่ยของปลาดุกเนี่ยแทงตรงบริเวณที่เป็นเส้นเอ็นของเราจะมีอาการบวมขึ้นมาและมีอาการปวดแบบทรมาน ปลาดุกตอดนะครับปลาดุกแทง แล้วก็ปลากระแยงปักมือ เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่คู่บ้านคู่เรือนของเราก็คือเขยตายแม่ยายปรกเรามาดูใบกันเลยท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นใบเขยตายแม่ยายปรกนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกท่านผู้ชมก็เลยให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ อ่ะ เราก็มาดูเนื้อในตรงใต้ใบของเขานะครับชัดๆเลยนะครับส่วนใบอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมลองดูซิว่านะครับ อันนี้ก็คือนะครับอันนี้ดอกนะครับยังไม่เป็นหมากเป็นเม็ดเป็นผลนะครับ อันนี้ก็คือใบอ่อนของเขยตายแม่ยายปรกนะครับทีนี้ในส่วนที่เราจะใช้จริงๆท่านผู้ชมเห็นโจใช้นี่ไหม มะนาวนะครับ ในสูตรตำรานะครับจากงานการวิจัยแล้วก็อ้างอิงนะท่านผู้ชมเราจะใช้น้ำมะนาวนี่แหละ และก็รากของสมุนไพรเขยตายแม่ยายปรกเรามาดูส่วนที่เป็นรากกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือตรงบริเวณเง่านะครับเราก็ขุดเอารากไปสักส่วนหนึ่งนะครับ รากไปสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เง่าเขานะ เง่าต้นอันนี้ก็จะมีรากเอารากสักประมาณเล็กๆนะครับ เอารากสักประมาณเล็กๆนิดหนึ่งนะครับมาตำนะท่านผู้ชม มาตำให้ละเอียดก่อนนะครับมาตำให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับน้ำมะนาวลงไป เอามาใส่บริเวณที่ ปลาดุกตอดปลาดุกปักนะครับแล้วก็ปลากระแยงปักเราเนี่ยนะครับอาการปวดก็จะนะครับหายไป ประมาณไม่ถึง10นาทีท่านผู้ชมก็จะค่อยๆทุเลาอาการปวดลงไปนะครับ น้ำมะนาวกับรากของเขยตายแม่ยายปก ปลาดุกตอดนะครับ เงี้ยงปลาดุกปักลงไปแล้วก็จะมีอาการปวดแล้วก็ปลากระแยงปักมือก็จะหายไปนะครับก็จะหายอาการปวดเลยท่านผู้ชมซึ่งเป็นภูมิปัญญานะครับของไทยเราและก็มีหลักงานการวิจัยมาแล้วชะงัดนักแหล่สมุนไพรเขยตายแม่ยายปรก